สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพา มาเที่ยวชมเมืองเก่านะคะ เขาเรียกว่าปราสาทเมืองต่ำนะคะ ที่ บุรีรัมย์ เดี๋ยวเดินไปดูนะคะ เดี๋ยวจะเข้าในตัวเมืองนะคะ เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะคะ จะไปดูตัวเมืองกัน เดี๋ยวเราจะเข้าในตัวเมืองกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเมืองปราสาทนะคะ นี่จะเป็นตัวเมืองปราสาทนะคะทุกคน จะเป็นเมืองเก่านะคะ แต่เขาเรียกปราสาทเมืองต่ำนะคะ ปราสาทเมืองต่ำ จะเป็นกำแพงล้อมรอบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณนะคะ บริเวณจะมีต้นไม้นะคะทุกคน ต้นไม้นี่จะเป็นต้นไม้ยืนต้น จากธรรมชาติด้วยนะคะ อยู่ฝั่งโน้นจะเป็นต้นไม้ธรรมชาติมากกว่านะคะ เขาไม่ได้ทำลายนะคะ เขายังอนุรักษ์ไว้ อันนี้จะเป็นตัวปราสาทนะคะ อันนี้เดินมานี่จะขึ้นไปเนี่ย จะเข้าไป อันนี้คือตัวเมืองปราสาทเลยค่ะทุกคน จะเป็นกำแพงบ้ายาวนะคะ กำแพงนี้จะยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะคะ เราจะขึ้นไปนะคะ เราจะเข้าไปในตัวเมืองนะคะทุกคน อาจจะมีหลายคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปหนึ่งมันยาวเกินนะคะทุกคน นี่เพิ่งจะเข้าในตัวประตูแรกเอง ปาเข้าไปกี่นาทีเข้าไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นประตูด่านแรกนะคะทุกคน ประตูด่านแรก อันนี้จะเป็นด่านประตูที่สองนะคะ ประตูที่สอง เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมืองเก่า โอ้โห พูดถึงนะคะ ก้อนอิฐแต่ละก้อนนะคะทุกคน โอ้โห สร้างเก่งมาก